เดือนพฤษภาอย่างเงี้ยครับ ฤดูกาลแบบว่าเขาขายเงาะกันเลย นี่คือเมล็ดเงาะครับ ก็วันนี้เราจะลองมาเพาะ เงาะกัน เนี่ยครับก็คือเงาะที่เราทานเสร็จแล้ว แล้วเราก็ กินเนื้อเขาเรียบร้อย ก็เหลือเท่านี้ เหลือเม็ดไว้เราก็จะมาจับเขา วางไว้ในที่ร่มอะฮะให้เขาแห้ง เสร็จ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเพาะกันครับ ก็หมักทิชชู่ครับ เนี่ย ทิชชู่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ ฉีดน้ำให้ชุ่มหน่อย เนี่ยครับพอชุ่ม ก็โรยลงไปเลย วางอย่าให้เขาใกล้กันมากครับ หมักทิชชู่ไว้ครับ แล้วเราก็มาลุ้นให้เขางอกรากกัน ก็ดีกว่าทิ้งอะครับ ถ้าเกิดชอบปลูกต้นไม้ก็ ลองมาทำกันดู เนี่ยครับ หมักทิชชู่แล้วก็ปึ๊บปึ๊บฉีดน้ำเขาไว้หน่อยหนึ่ง นะครับ แบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดด้วยทิชชู่ ปิดด้วยทิชชู่นะครับ แล้วก็ฉีดน้ำ ก็ เพาะบ้านๆครับ มือสมัครเล่นเพาะกันไปมือสมัครเล่นเพาะกัน ฟอกกี้ก็จะพังครับ แต่ก็นะ ก่อนพังก็ให้ได้ต้นไม้ขึ้นมาหน่อยก็ยังดี พร้อมกับเขียนว่าวันเพาะเราวันไหน นี่ เงาะหมักทิชชู่ครับ มาดูกันครับ ปั๊บ ก็ชีวิตจะทำอะไรด้วยมือเดียว มีต้นขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็บางส่วนก็มีลา แต่เราก็ต้องปรงๆนะฮะ เนี่ยฮะ มีรากงอกขึ้นมาเลย โอ้โห เยี่ยมยอดเลยเนี่ย เยี่ยมเลยนะครับ วางไว้ข้างนอกก่อน ไอ้ตรงไหนที่เป็นลาเราก็ ทำไงอะก็ถ้าเกิดไม่งอกก็ทิ้งอะครับ นี่ฮะ โอ้โห อันนี้เดี๋ยวต้องลงดินแล้วครับ รากยาวเลยครับ ดีจริงๆ ก็เป็น หน้าเงาะเราก็เพาะเงาะไป เพลินๆครับ เงาะที่หมักทิชชู่ไว้นะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาวันที่25วันนี้วันที่5ก็ประมาณ10วัน11วันครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ เนี่ยครับเม็ดเงาะที่หมักทิชชู่ไว้ น่าจะประมาณ อาทิตย์กว่าๆครับเนี่ยครับเขางอกแล้วครับก็เดี๋ยวเอาลงดินแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวเองครับลืมดูมาดูอีกทีโอ้งอกหมดแล้วก็เลยต้องเอาลงดิน เอาเลยครับนี่ครับดินที่เตรียมไว้ ก็เป็นหน้าดินนะครับแล้วมันมีผสมกับพวกดินถุงนิดหน่อย ก็หยวนๆกันไปนะครับ เอาเหล็กนำเข้าไปก่อน เนี่ยครับต้นเขา รากเขาจะอารมณ์อย่างนี้ผมก็ จะเอา นี่ครับ ฝังลงไปประมาณนี้ นี่นะฮะ ก็ กินเล่นๆนะครับก็พอมาเพาะก็ได้จริงๆอะครับ ปิดรากเขาไว้หน่อย รากเขา คือเขางอกนานแล้วเหมือนกันอะผมคาดว่าเพราะผมลืมดูเหมือนกันแล้วก็ รากเขาเลย เป็นไปตามวัสดุที่เพาะอะครับ เดี๋ยวเขาก็พอลงดินเขาก็จะแทงรากลงไปเองอะ โอเค เนี่ยครับเงาะที่งอกรากแล้วเอามาลงดินนะครับ ตั้งแต่วันที่5มิถุนาวันนี้วันที่16ก็10กว่าวัน11วันเนี่ยครับ นะครับ ใบเขาก็ ดูแข็งแรงครับ เนี่ยก็ทยอยกัน นะครับ บางต้นก็เพิ่งงอกครับ แข็งแรงดีครับจบข่าว